เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์เป็นผู้ถือธงไตรรงค์ทีมชาติไทยนำสู่สนามพิธีเปิดโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการครับ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วที่นครริโอดิจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่งเต็มไปด้วยความสวยงามและความประทับใจนะครับพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมมีขึ้นที่สนามมาราคานาสเตเดียมเริ่มด้วยการแสดงที่เน้นความสนุกสนานในแบบซัมบ้ามีการเล่าเรื่องถึงความเป็นมาของประเทศบราซิลตั้งแต่เป็นอาณานิคมของโปรตุเกสนะครับมีการนำแรงงานทาสจากแอฟริกาเข้าไปทำงานในบราซิลซึ่งสะท้อนว่าบราซิลนั้นมีชนเผ่าหลายเชื้อชาติอยู่ร่วมกันโดยพิธีจุดคบเพลิงนั้นเริ่มต้นจากกุสตาโว เคียสเพนนะครับอดีตนักเทนนิสเจ้าของแชมป์เฟรนช์โอเพนสามสมัยส่งต่อให้กับฮอร์เทนเซีย มาคารีอดีตนักบาสเกตบอลหญิงและวันเดแลคอเดโรเดลิมาอดีตนักวิ่งมาราธอนเจ้าของเหรียญทองแดงที่เอเธนส์เกม สองพันสี่ เป็นผู้จุดคบเพลิงในกระถางนะครับจากนั้นถูกนำไปจุดต่อในวงล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบโดยศิลปินแอนโทนีฮอลส์เป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์นะครับในส่วนการเดินพาเหรดของทัพนักกีฬา สองร้อยเจ็ด ประเทศทั่วโลกนักกีฬาไทยมีน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมือสี่ของโลกเดินถือธงไตรรงค์นำหน้าทัพไทยเข้าสนามเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม และครั้งนี้พิเศษคือจะมีนักกีฬาไทย หก คนใส่ชุดไทยเดินขบวนด้วยนะครับสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้นักกีฬาไทยนั้นผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาได้ ห้าสิบสี่ คนจาก สิบเจ็ด ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับ